ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Anter วันนี้ Anter จะพาทุกคนไปรู้จักกับมดสายพันธุ์ที่น่ารัก สีสวย ไม่มีพิษ และยังเลี้ยงง่ายมากๆ นี่คือน้องตะลานนิโคบะ เป็นหนึ่งในสายพันธุ์มดตะลานที่เราสามารถหาได้ในประเทศไทย และสามารถพบเจอได้ในทุกภาค จุดเด่นของน้องคือ สีสันที่สวยงาม โดยมีผิวเงา มีลายสีเหลืองสลับน้ำตาลเข้ม ดูไปดูมาก็คล้ายกับเมล็ดกาแฟเหมือนกันนะ และน้องยังมีความหลากหลายในเรื่องลาย โดยแต่ละพื้นที่อาจจะมีลวดลายหรือสีที่ไม่เหมือนกันอีกด้วย มดตะลานนิโคบะ มีนางพญาเป็นชนิดฟูลี่ น้องกินน้ำหวานเป็นอาหารหลักเหมือนมดตะลานสายพันธุ์อื่นๆ แต่เราก็ต้องไม่ลืมที่จะให้แมลงเล็กๆหรือหนอนนก เพื่อให้น้องมีโปรตีนที่จะใช้ในการสร้างไข่และเลี้ยงตัวอ่อนด้วยนะ ในธรรมชาติ น้องจะสร้างรังในขอนไม้หรือไม้ผุ และมีประชากรได้มากถึงหลักพันตัว นอกจากนี้นางพญาอาจจะมีอายุยืนถึง ยี่สิบห้า ปี เรียกได้ว่าถ้าเลี้ยงดีๆ มดก็คงจะอยู่ด้วยกันจนแก่ไปพร้อมกับคนเลี้ยงเลยทีเดียว นี่คืออาณาจักรของน้องคาราเมล เป็นมดตะลานิโคบาที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นนางพญาตัวเดียว น้องเป็นนางพญาที่ออกไข่เก่งมาก หลังจากผ่านไปไม่กี่เดือน ตอนนี้อาณาจักรของน้องก็มีมดงานเยอะมากจนเกือบล้นบ้าน ตัวอ่อนและดักแด้ก็กองทับถมกันจนแทบจะไม่มีที่ให้มดงานเดิน แถมยังมีมดงานบางส่วนต้องออกมายืนที่ Outworld แทนด้วย แย่แล้ว นี่มันชุมชนแออัดชัดๆ และด้วยปริมาณมดที่แน่นขนาดนี้ ทำให้เราก็ยังมองหาน้องคาราเมลไม่เจออีกด้วย วันนี้เราจึงได้วางแผนที่จะย้ายบ้านใหม่ให้กับน้อง โดยบ้านใหม่ที่เราจะย้ายไปนั้น เป็นดีไซน์แบบเดิม แต่มีจำนวนหลอดเพิ่มขึ้นมาเป็น หก หลอด ซึ่งน่าจะทำให้อาณาจักรของน้องอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ไปอีกนานหลายเดือนเลย ก่อนอื่นเรามาเริ่ม set up หลอดทดลองให้บ้านใหม่กันก่อน โดยวิธีการเดียวกับ set up หลอดทดลองสำหรับเลี้ยงนางพญา ขั้นแรก ให้ใส่น้ำลงไปในหลอดทดลองประมาณหนึ่งในสามของหลอด จากนั้นนำสำลีมาปั้นเป็นก้อนและใส่ลงไปในหลอดทดลอง ใช้ฟอร์เซปหรือตะเกียบ ดันสำลีลงไปให้สัมผัสกับน้ำ โดยให้มีสำลีบางส่วนยังแห้งอยู่ เพราะถ้าสำลีเปียกทั้งหมด น้ำอาจจะไหลออกมาท่วมหลอดได้ ทำแบบนี้จนครบหกหลอด จากนั้นประกอบกลับเข้าไปในรังเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปคือการทา Ant Slider ที่บริเวณขอบของ Outworld เพื่อที่เราจะได้สามารถเปิดดูหรือให้อาหารได้ง่ายขึ้น โดยที่มดไม่ปีนออกมา หลังจากทาแล้ว รอให้น้ำยาแห้งสักพัก แล้วเราก็จะเริ่มทำการย้ายน้องไปสู่บ้านใหม่กัน วิธีการย้ายของเรา เราจะนำท่อยางมาเชื่อมต่อกับรังทั้งสอง ผ่านช่องที่ทำมาเพื่อเชื่อมต่อโดยเฉพาะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย เราเริ่มจากบ้านใหม่ก่อน เปิดจุกจากนั้นใส่ท่อลงไป เสร็จแล้วเปิดจุกที่บ้านเก่าแล้วใส่ท่อลงไปให้เร็วที่สุด โอ้ ยังใส่ท่อไม่เสร็จก็มีมดงานวิ่งออกมาสำรวจแล้ว เมื่อต่อท่อของบ้านทั้งสองเข้าหากันเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาผ้าคลุมบ้านใหม่ให้มืดสนิท นำเอาโคมไฟมาส่องที่บ้านเก่า หลังจากนี้เราก็เพียงแค่รอเวลาให้มดย้าย เวลาผ่านไปสี่ชั่วโมง เรามาลองเปิดดู ตอนนี้มดเริ่มย้ายไข่และตัวอ่อนบางส่วนมาที่บ้านใหม่แล้ว ถือว่าเร็วกว่าที่เราคาดไว้พอสมควร ตอนนี้เราจะเอาผ้าปิดไว้ก่อน แล้วค่อยมาดูกันอีกที ผ่านไปอีกสี่ชั่วโมง ตอนนี้จะเห็นว่ามดงานกำลังขนไข่และตัวอ่อน ไปยังบ้านใหม่กันอย่างขยันขันแข็ง เรามาดูที่บ้านเก่ากันบ้างว่า ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ เหมือนจะมีเหตุการณ์วุ่นวายอยู่ตรงทางขึ้นลง มดงานกำลังพยายามฉุดลากน้องคาราเมลให้ย้ายบ้าน แต่ดูเหมือนน้องจะไม่ยอมและถอยกลับเข้าไป มดงานจะทำสำเร็จหรือเปล่านะ ตอนนี้น้องออกมาที่ทางเดินอีกครั้ง เย้ ในที่สุดมดงานก็ต้อนนางพญาให้ลงมาที่ด้านล่างได้สำเร็จ น้องรีบเดินผ่านทางเชื่อมที่เราทำไว้เพื่อไปยังบ้านใหม่ เมื่อนางพญาย้ายไปยังบ้านใหม่แล้ว ตอนนี้เราก็เพียงแค่รอให้ทีมพี่เลี้ยงทำการย้ายไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และมดงานส่วนที่เหลือย้ายมายังบ้านใหม่ การย้ายครั้งนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ ไว้เรามาดูอีกทีพรุ่งนี้กัน เช้าวันถัดมา เมื่อเรากลับเข้ามาดูอีกครั้ง ตอนนี้บ้านเก่าแทบจะกลายเป็นบ้านที่ว่างเปล่าไปแล้ว เหลือเพียงมดงาน สองถึงสาม ตัวที่ยังคงเฝ้ายามอยู่ เราจึงทำการถอดท่อที่เชื่อมต่อ และอุดจุกทางเข้าไว้เหมือนเดิม ส่วนมดงานที่ยังเหลือ เราจะย้ายด้วยการคีบไปไว้ที่บ้านใหม่ทีหลัง มาลองดูที่บ้านใหม่กันบ้าง ตอนนี้หลอดทดลองถูกใช้งานไปแล้ว สี่ หลอด เหลือเพียง สอง หลอดที่ยังมีพื้นที่ว่าง ถึงแม้ว่าจะมีการย้ายมาที่บ้านใหญ่ขึ้น แต่มดก็ยังมักจะไปรวมตัวกันอยู่ในบางหลอดอยู่ดี ทั้งไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ ก็วางทับถมกันเหมือนที่บ้านเก่า รวมไปถึงมดงานก็ยืนเบียดเสียดกันจนแน่นหลอด นั่นก็เพราะมดจะชอบพื้นที่แคบๆ อาจจะเป็นเพราะพื้นที่แคบและการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ให้ความรู้สึกปลอดภัยกว่าการอยู่ในที่โล่ง เราก็หวังว่าบ้านหลังนี้จะรองรับปริมาณมดงานให้อยู่อาศัยไปได้อีกหลายเดือน ก่อนที่จะต้องย้ายบ้านใหม่อีกครั้ง และเมื่อถึงเวลานั้น เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนรู้กันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ Anter ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ